วิเคราะห์ชิโนร่าทั้งสองร่าง ร่างไหนดีกว่ากัน ให้เสียงภาษาไทยโดย ZatheKoGaming จอห์นชาวไร่ร้านเติมเกมที่ดีที่สุดใน FC MOBILE เปิดบริการยาวนานกว่า 10 ปี ราคาถูกปลอดภัย มีบริการเติมมากกว่า 50 เกมทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ เพจแท้นะครับ Facebook ผู้ติดตาม 96,000 ที่สำคัญนะครับ ใครที่บอกว่ามาจากZatheKoGaming นะครับ หรือแคปหน้าช่องพี่ไปนะครับ จะได้ส่วนลดในการเติมเกมทุกแพ็คด้วยครับผม เห็นอย่างนี้แล้วอย่าลืมไปใช้ส่วนลดจากZatheKoGaming ด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบเดวิดชิโนล่าให้ดูนะครับ ว่าทั้งสองร่างนะครับร่าง Star Pass กับร่าง LW นะครับ OVR มันเท่ากันนะครับ ความต่างกันมันต่างกันยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เรามาเปรียบเทียบค่าพลังก่อนครับผมค่าพลังนะครับเดวิดชิโนล่านะครับจะเป็นพวกการเลี้ยงการยิงนะครับ ดูแล้วเหมือนร่าง LW จะดีกว่านะครับ มีการมงนะครับ การมงการจบสกอร์ speed ต้นนะครับ ที่ว่าดีกว่านะครับ อันนี้นะครับในส่วนของค่าพลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเกมจริงนะครับใน Head to Head นะครับผมว่าเล่นแล้วอะไรจะดีกว่านะครับ ขอบอกก่อนว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากที่จับมาทั้งสองร่างนะครับค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเทียบกันทั้งสองร่างนะครับ ก็จะมองแล้วนะครับเผินๆว่าเหมือน LW จะดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าใครจะดีกว่ากันนะครับไปชมเกมกันได้เลยครับ เราจะเปรียบเทียบจากชิโนล่าร่าง Pass ก่อนเลยนะครับผมเดวิดชิโนล่าร่าง Pass ตัวนี้ตำแหน่ง ST นะครับชิโนล่าร่างนี้นะครับจากที่เล่นมานะครับสับนะครับรู้สึกว่าจะพุ่งนะครับกว่าร่าง LW ค่อนข้างชัดเจนเลยครับผมแต่เวลา skill นะครับหรือว่าเวลาเล่นท่านะครับจะสู้ร่าง LW ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวมันจะแลใหญ่หนักกว่านะครับ เวลา control นะครับส่วนลูกยิงนะครับคมกว่าแน่นอนครับยิงแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับทั้งที่ค่าพลังยิงนะครับน้อยกว่าร่าง LW ด้วยซ้ำนะครับผมส่วนเรื่องการพลิกตัวนะครับก็ยังคงเป็นชิโนล่านะครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูร่างต่อไปนะครับร่าง LW นะครับผมร่าง LW ตัวนี้จัดว่าเป็นลูกรักแต่ก่อนเลยครับผมไปรับชมร่าง LW กันครับร่าง LW นะครับตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าเหมือนจะโดน nerf stamina นะครับ stamina ก็คือค่าพลังนะครับ การวิ่งนะครับเวลามันวิ่งมันรู้สึกมันเหนื่อยเร็วเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบจากร่าง ST นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะสับไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว ST นะครับถามว่าพุ่งไหมก็พุ่งในแบบฉบับของชิโนล่าแต่ถ้าเทียบกัน2ร่างนะครับร่าง ST จะพุ่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และความแข็งนะครับที่ชิโนล่านะครับเทียบกันทั้ง2ร่างนะครับร่างนี้นะครับจะนิ่มกว่าร่าง ST อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ลูกยิงนะครับ ลูกยิงรู้สึกว่าร่าง ST นะครับจะยิงแรงกว่ายิงคมกว่านะครับก็ถ้าใครนะครับเล่น2ร่างแล้วนะครับ จะรู้สึกทันทีนะครับว่าเหมือนร่าง LW จะโดน nerf นะครับจากที่ปกติแล้วนะครับร่าง LW น่าจะเก่งกว่านี้นะครับเพราะรู้สึกว่าร่าง ST รู้สึกว่าจะกินขาดเลยครับถ้าในเล่นใน Head to Head นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับจากที่เล่นมาทั้งสองร่างนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสรุปก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ให้รีวิวตัวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ